สวัสดีครับ เชื่อว่าหลายท่านนะครับที่ซื้อนะครับ ซื้อตัว เจ็ดสิบ mai Smart Dash Cam Pro เมื่อต้นปีหรือก่อนก่อนนะครับ ก่อนปลายปีนี้นะครับ ก่อนเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสอง เนี่ย จะไม่ใช่รุ่น global นะครับ global ก็คือรุ่นที่ใช้ทั่วโลกนะครับ รุ่นที่เขาจำหน่ายไปทั่วโลก ซึ่งอาจจะเป็นรุ่นที่นำเข้าจากประเทศจีนนะครับ แล้วเอามาอัปเดต firmware ก็คือมาอัปเดต firmware ให้เป็นภาษาอังกฤษ เป็นเมนูภาษาอังกฤษนะ แต่ตัวตัว firmware ลึกๆจริงๆเนี่ยเป็นตัวของภาษาจีนนะครับ เป็นของจีนไม่ใช่ไม่ใช่รุ่น global นะครับ ซึ่งจะเจอปัญหานะครับ เจอปัญหาอะไรก็คือไม่สามารถอัปเดต firmware ระบบ โอ ที เอ ได้นะครับ โอ ที เอ คือ Over the Air หรืออัปเดตได้บาง firmware นะครับ บางรุ่น firmware บางเวอร์ชันไม่สามารถอัปเดตได้ไม่ฟ้องอัปเดตนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นความโชคดีของท่านที่ที่ซื้อใหม่นะครับ ที่ซื้อรุ่นใหม่รุ่น global นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าของเรานะครับใช้รุ่นที่อัพเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าเป็นรุ่น global นะครับ ดูง่ายๆครับ สังเกตที่กล่องนะ สังเกตที่กล่องนะครับ ดูดูด้านหลังนะ จะมีภาษาจีนเกือบทั้งหมดเลยนะครับ สังเกตไหมครับ เนี่ยครับเป็นรุ่นที่ว่ามาอัพมาอัพเมนูเป็นภาษาอังกฤษนะ ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมเคยซื้อมาเมื่อเดือนเมษาเมื่อประมาณต้นปีนะครับ เนี่ยเป็นรุ่นนี้ที่ผมซื้อมา ต้นต้นฉบับจริงๆเป็นเมนูภาษาจีนนะครับ แต่มาคนคนขายน่ะผู้จำหน่ายนี่น่ะมาอัพเป็นเมนูภาษาอังกฤษเพื่อให้เราได้ใช้งานง่าย ๆนะครับ เนี่ยสังเกตจะเป็นภาษาจีนหมดเมนูข้อมูลเทคนิคนะ ส่วนรุ่นใหม่รุ่น global นะครับนะครับ ข้อมูลเทคนิคจะเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ความต่างกัน อันนี้ภาษาอังกฤษรุ่น global อันนี้รุ่นรุ่นแรกเลยครับ เป็นรุ่นแรกๆเลยนะ เมนูข้อมูลเทคนิคเป็นภาษาจีนนะครับเนี่ยดูด้านหน้าก็ได้นะครับ ก็จะมีตัวสติกเกอร์แถบสีแดงตัวนี้ไม่มีนะครับ แล้วทีนี้เจอปัญหาอะไร เจอปัญหาคือผมจะอัปเดต firmware นะครับ ไม่สามารถอัปเดตได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เป็นยังไงนะ ก็ทำการนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนอันแรก เดี๋ยวผมเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อน เพื่อจะเข้าไปตั้งค่าเมนูกล้องนะครับ เราก็จะทำการนะครับใส่รหัส ก็ย้อนกลับไปเข้าแอปนะครับ นะตอนนี้ก็คือยังเรายังอยู่หน้าแบบปกติปกตินะครับ ผมจะทำการ add device อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ตัวกล้อง Pro ตัวนี้นะครับ ก็ Smart Dashcam Pro เจ็ดสิบ mai ก็ next ไป ครับ connect ไป ครับมาเชื่อมต่อแล้วกดย้อนกลับนะครับ ก็กดกด confirm ที่ปุ่มตรงนี้นะครับ ขวา เพื่อเชื่อมต่อกล้องนะครับ ก็จะเชื่อมต่อกล้องแล้วนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ากล้องตัวนี้เวอร์ชันอะไรนะครับ ก็เข้าไป ตัวไข่ปลานี่ตรงนี้นะครับ ขวาสุด มุมบนขวานะครับ ก็เข้าไป about นะครับ ล่างสุดเลย นะ นี่ครับเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ เอ็น เอ สองพันสิบแปด เดือน สิบ หรือเปล่าวันที่ สิบสอง หรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะ แต่ตอนนี้มีเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้เวอร์ชันใหม่เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด เอ็น เอ นะครับ เขาทำการปล่อยมาล่าสุดแล้วเมื่อ สองพันสิบเก้า เดือน สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งตัวนี้ จะฟ้องให้อัปเดต เดี๋ยวผมผมจะทำให้ดูเขาฟ้องอัปเดตมานะครับ ส่วนตัวนี้ ยังใช้เวอร์ชันเดิมอยู่นะ ทีนี้เราจะเช็คอัปเดตว่าเขาสามารถอัปเดตทาง โอ ที เอ ได้ไหมก็คืออัปเดตทางมือถือได้ไหมนะครับ เข้าไปย้อนกลับไป ย้อนกลับไปเรื่อยครับ จนเข้าไปหน้าแรกหน้า Connect นี่ก็ย้อนกลับไปเลยเนี่ย ตอนนี้ยังเป็นแบบแบบกล้องเสมือนจริงใช่ไหมอันนี้ก็คือ เป็นวิดีโอเสมือนจริงนะครับ ย้อนกลับไป นะครับ confirm ออกไป นะครับ เข้าไปตรงรูปบนสุด นะครับ รูปคนบนสุดซ้ายมือสุด ถ้าท่านเคยดูคลิปวิดีโอที่ผมเคยลงนะครับ ตัว วิธี อัพ วิธีอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัว เจ็ดสิบ mai Smart Dashcam หนึ่ง เอส นะครับ ก็เหมือนกันทำเหมือนกันเลยทำคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็เข้าไปตรงรูปคนนะ ก็เข้าไป My Device นะครับ ก็เจอนี่ ก็คืออุปกรณ์ที่เราเพิ่มไปตอนนั้นเพราะเราเชื่อมต่อไปแล้วใช่ไหมครับ Smart Dashcam Pro ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็จะมีเมนูขึ้นมานะ เป็นชื่อเป็นโมเดล มีได ดี ศูนย์ สอง นะครับ เป็นเวอร์ชัน firmware ก็คือเนี่ย firmware update หนึ่งจุดศูนย์สี่ เอ็น เอ ทีนี้เราจะ สามารถอัปเดต firmware ได้ไหมคลิกไปเลยครับ เขาจะทำการเช็คอัปเดตนะครับว่ามีไหม ไม่มีนะครับ ไหมครับ กล้อง ตัวกล้องรุ่นที่ เราซื้อมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ รุ่นที่ผลิตปลายปีที่แล้วนะครับ สองพันสิบแปด เนี่ย สำหรับใครที่ซื้อตั้งแต่ต้นปีหรือว่า สองพันสิบแปด จนมาถึง ก่อนจะมาซื้อรุ่น Global เนี่ยครับ ก่อนที่จะเป็น ข้อมูลเทคนิคเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ท่านจะไม่สามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์แบบนี้ได้เลย โดยใช้มือถืออัปเดตได้เลย นะ แล้วจะทำยังไงท่านต้องทำการแฟลชอย่างเดียวเดี๋ยวผมมีวิธีทำให้นะครับ ท่านเช็ค เช็คยังไงก็ไม่ได้ครับ นะเนี่ย แล้วถ้าเราเราใส่ โมดูล จี พี เอส อ่ะจะสามารถเช็คได้ไหมเดี๋ยวผมทำดู ว่าได้หรือไม่หรือว่าจะอัปเดตแบบ โอ ที เอ ได้เฉพาะเมื่อใส่ โมดูล จี พี เอส เท่านั้น แต่ถ้าไม่ใส่แต่ถ้าไม่ใส่โมดูล จี พี เอส เนี่ยจะไม่สามารถอัปเดต โอ ที เอ ได้หรือเปล่าไม่สามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ โอ ที เอ ได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองดูนะครับก็ออกการเชื่อมต่อไปก่อนนะ ก็ปิดเครื่องนะครับ เราทำการ ใส่โมดูล นะ ใส่โมดูล จี พี เอส เข้าไป นะแล้วเปิด Wi-Fi เหมือนเดิมเชื่อมต่อ Wi-Fi เหมือนเดิมนะครับ นะครับ เมื่อเชื่อมต่ออย่างนี้เสร็จแล้วก็กดย้อนกลับไปเลยครับไปหน้า Connect นะ Confirm กด Confirm ย้อนกลับออกไปนะครับ มาตรงรูปคนนี่แหละ ก็ My Device นะมาตรงนี้ มาเช็คอัปเดตดูอีกทีมีไหม ไม่มีนะครับไม่มีเหมือนเดิม นะ เนี่ย ก็ยังเป็น หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ เอ็น เอ อยู่ firmware update นะครับไม่ไม่ขึ้นจุดศูนย์จุดเจ็ดนะ หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด เอ็น เอ คือเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ ไม่ขึ้นนะนี่อัปเดตไม่ได้นะ ท่านก็จบเลยนะครับ ทีนี้ผมจะทำการลบอุปกรณ์ตัวนี้ออก นะครับ ลบออกก็คือคลิกเข้าไปนะ แล้วก็กดลบเลยตรงบนสุดนะครับเนี่ยตรงถังขยะกดคือลบนะ ก็คือ delete ออกไปนะครับ delete อุปกรณ์ออกไป เพื่อที่ผมจะไปเชื่อมต่อกับตัวนี้นะครับ นี่เขาจะปิดออกไปนะครับ กดย้อนกลับไปออกออกจากแอปเลยนะแนะนำนะครับการทำอัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ยแนะนำให้ทำตรงที่ติดตั้งที่รถนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องหรือว่าเปิด เอ ซี ไว้นะ ไม่แนะนำให้มาใช้ตัวอะแดปเตอร์นะครับ หรือว่าอะแดปเตอร์มือถือที่จ่าย ห้า โวลต์ที่ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ บ้านพวกนี้ก็คือระวังครับ ขณะที่เราอัปเดตห้ามแบตเตอรี่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ power bank ได้นะครับ power bank หรือว่าไฟที่รถยนต์เท่านั้นนะ อัปเดตที่รถยนต์หรือว่าจะถอดมาอัปเดตด้วย power bank ก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันไฟดับขณะแฟลชหรือว่าขณะอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ อันนี้อันนี้ข้อควรระวังนะ ทีนี้ผมจะทำการอัปเดตตัวนี้ เห็นความแตกต่างระหว่างรุ่นอัปเดตเมนูภาษาอังกฤษกับรุ่น global นะครับ เปิดเครื่องนะครับ Power on Wi-Fi นะ เหมือนกัน เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้สังเกตชื่อจะไม่เหมือนกันนะ ดี ศูนย์ สอง ห้า อี อะไรสิอะไรเนี่ยใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เขาจะเป็น ดี ศูนย์ สอง เอฟ แปด สอง สอง นะคนละชื่อนะ อันนี้ต้อง turn on turn on Wi-Fi ให้เขาปรากฏชื่อนะครับ ต้องดูด้วยนะครับว่าชื่ออะไร เพราะว่าตัวนี้เป็นของตัวนี้นะครับ ชื่อชื่อเมื่อกี้นะครับเนี่ยขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ เอฟ แปด สอง สอง เนี่ยตรงตัวเลือกตัวนี้นะ ก็เชื่อมต่อครับเชื่อมต่อก็เข้าแอปไปนี่ผมเชื่อมต่ออันนี้อยู่นะครับนะครับ เข้าไปโชว์เมื่อกี้เอาใหม่นะครับ Enable อยู่แล้วนะครับ ก็เชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็ add device เหมือนเดิมนะ Smart Dashcam Pro นะครับ ก็ติ๊กตรงนี้ก็ next แล้วก็ connect ไป เชื่อมต่อเสร็จแล้วก็กดเข้าไป กดย้อนกลับนะครับ
Tap the confirm button to authorize.
กดนะครับ กดปุ่มขวา confirm ครับ ก็เชื่อมต่อนะ เช็ค firmware นะครับ about ล่าสุด ตัวนี้รุ่น global นะครับ ซื้อมาล่าสุดเลยเนี่ยนะไหมเนี่ยเวอร์ชันจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ห้า เอ็น เอ ก็ยังเป็นยังไม่ใหม่นะครับ เวอร์ชัน firmware ตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด เอ็น เอ นะครับ ทีนี้เช็คอัปเดตได้ไหมนะครับ กดย้อนไปเลย ย้อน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 ไปจนเข้าไปหน้าแรก confirm ออกไปนะครับ เนี่ยหน้านี้เข้าไปตรงรูปคนนะก็ my device นะครับ ก็เลือกตัว เอฟ แปด สอง สอง เนี่ยครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีข้อมูล มีได้เหมือนกัน ดี ศูนย์ สอง นี่ครับคลิกตัวนี้เข้าไป เขาก็จะเช็คอัปเดตว่ามีไหมนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ารุ่น global จะฟ้องขึ้นมาเลยนะ ว่ามี firmware update เวอร์ชันไหนนะครับ เนี่ย last version เนี่ย latest version หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เอ็น เอ นะครับจำนวนข้อมูล ยี่สิบสองจุดสอง เมกะไบต์นะคุณจะดาวน์โหลดเพื่ออัปเดต firmware ได้ไหมนะครับ เห็นไหมอัปเดตสามารถใช้ได้ ดาวน์โหลดตอนนี้ได้ไหมนะครับ ดาวน์โหลดไปเลยครับ ผมจะอันนี้คือแนะนำวิธีอัปเดตเฟิร์มแวร์แบบ โอ ที เอ กับแบบแฟลชไปเลย ตัวนี้ผมจะแฟลชเพราะเพราะว่าไม่สามารถอัปเดตแบบนี้ได้นะ ส่วนตัวนี้ก็อัปเดตแบบ โอ ที เอ ไปเลยนะครับ ก็ดาวน์โหลดไปนะ แนะนำนะครับมือถือนะครับ ต้องมี สี่จี นะ ผมเคยแนะนำตัว หนึ่ง เอส แล้วว่าวิธีอัปเดตเป็นยังไง ต้องใช้เน็ตมือถือนะครับ สี่จี นะ หรือว่าอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ continue นะ เขาก็จะดาวน์โหลดจำนวน ยี่สิบสอง เมกะไบต์นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเขาก็จะเก็บในในอะไรล่ะครับ ในไฟล์ชั่วขณะนะ ใน temporary folder temporary ของมือถือนะครับ ทีนี้เราก็ย้อนกลับไป กดย้อนกลับไปตรงนี้ ย้อนกลับไปเลยนะครับ ย้อนกลับไปอีกนะ จนเข้าหน้าตรงนี้ ก็ทำการเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ device connect นะ ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi กับมือถือนะนะครับ ทีนี้เขาก็จะฟ้องข้อความว่า upgrade package อะไรอะไร available ก็คือสามารถอัปเกรดได้แล้วนะ ก็คือกด push เลยครับทำการกด push เลยเพื่อจะอัปอัปเดตนะครับ เนี่ยเขาก็จะฟ้องว่า last version หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด A N A เนี่ยนะครับ push now เลย ก็คือเราจะอัปเกรด firmware เลยนะครับ ตอนนี้คือจะหยุดบันทึกอะไรเนี่ยก็ confirm ไป รอนะครับ ก็รอ ตัวนี้จะอัปเดตเฟิร์มแวร์เหมือนกับตัว เจ็ดสิบ mai Smart Dashcam หนึ่ง เอส นะครับนะก็ got it เมื่อกี้ผมกดผิดหรือเปล่า ก็เชื่อมต่อได้นะครับ Wi-Fi โดนปิดนะครับ นะครับตอนนี้ก็เข้าไปแอปแล้วก็เช็คดู นะครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับก็ หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด เอ็น เอ นะครับเมื่อกี้ก็คือเขาก็ปิดเปิดเครื่องใหม่นั่นแหละ ก็คือเสร็จแล้วก็คืออัปเดตเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้ ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด เอ็น เอ เห็นไหม ก็มีอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างนะครับที่ผมสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะครับ Wi-Fi on Wi-Fi คือปิดเปิดเครื่อง เปิดเครื่อง on Wi-Fi เหมือนเดิมนะครับ Power Sound on Sound ก็เหมือนเดิม Record Sound Record ก็เหมือนเดิม อันนี้เวลาจะเปลี่ยนนะครับทีนี้จะสามารถปรับเวลาได้นะ อ๋ออันนี้ก็คือแค่หน้าจอ เนี่ยครับเวลาบันทึกดูบันทึกเนี่ยจากปกติจะมีแค่หนึ่งนาทีกับสามสิบวินาทีอะไรนี่มั้งนะครับดูวิดีโอความยาวของวิดีโอแหละครับ ทีนี้เพิ่มมาแล้วครับเพิ่มเพิ่มเป็นหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีสามารถเลือกได้แล้วนะ เนี่ย video setting นะ สามเมนูเหมือนเดิมไหมนะ video setting ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังมีแค่สาม choice ให้เลือกสามเมนูให้เลือก ส่วนตัวนี้ก็คงมีแค่สองหกห้ากับสองหกสี่ นะ ต่อไปมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ อันนี้ก็ไม่มีเปลี่ยน โลโก้ watermark ก็คือสามารถปิดเปิดโลโก้ได้แล้วนะครับไม่ให้มีไม่มีคำว่า เจ็ดสิบ ไมล์ ปรากฏที่คลิปวิดีโอได้นะครับปิดไว้ก็ได้ไม่เอาโลโก้ เจ็ดสิบ ไมล์แล้วนะอันนี้ก็ปิดได้นะครับ เห็นไหมครับเหมือนตัว เจ็ดสิบ ไมล์ Smart Dashcam หนึ่ง เอส เลยสามารถปิดได้แล้วพวกโลโก้ watermark เนี่ยก็คือลายน้ำของตัว เจ็ดสิบ ไมล์เนี่ยนะครับ นี่ก็ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากก็แค่เพิ่มสามารถปิดเปิดโลโก้ได้นะครับแล้วก็ปรับดูเวลาได้เป็นหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีนะพวกนั้นก็ยังเหมือนเดิม นะครับ ก็อาจจะเพิ่มความเสถียรบางอย่างด้วยนะ เห็นไหมครับตัวนี้สามารถรุ่น global สามารถอัปเดตทาง โอ ที เอ ได้นะครับกดอย่างต่อไปออกไป นะครับ แล้วรุ่นนี้ไม่สามารถ อัปเดตได้ต้องแฟลชอย่างเดียวนะ เอาอันนี้ผมไปสั่นสะเทือนใช่ไหมเขา parking mode ทำงานเลยนะครับ ต้องปิดเครื่องไว้ โอเคครับ อันนี้ออกไป ทีนี้ก็มาถึงตัว ต้อง เนี่ยครับ ต้องแฟลชอย่างเดียว แฟลชก็คือต้องถอด memory ไปก๊อป firmware ก๊อปไฟล์ firmware ลงใน memory นะครับ มีขั้นตอนยังไง เดี๋ยวผมผมจะ ทำให้ท่านดูนะครับ ครับ ก่อนถอด micro เอส ดี card นะครับ ไป Copy ไฟล์อัปเดตแบบแฟลชนะครับ ให้ทำการปิดปิดฟังก์ชัน บันทึกอุบัติเหตุนะครับ กระแทกนะที่แบบว่า ตัวกล้องเมื่อสั่นสะเทือน เดี๋ยวตัวกล้องจะเปิดมาแบบไม่ตั้งใจนะครับ ก็คือมี สอง ตัวนะครับ เข้าไปก็ตั้งค่านะ ที่ต้องปิดไว้เลื่อนลงมาตรง เนี่ยครับ อันนี้คืออันนี้คือบันทึกอุบัติเหตุฉุกเฉินใช่ไหม disable เลยคือปิดไว้ก่อนนะครับ ค่อยมาเปิดทีหลังเอานะ แล้วก็จะมีตัว parking นะครับ อันนี้ต้องปิดไว้นะ ไม่งั้นทำการอัปเดต เมื่ออัปเดตจะล้มเหลวนะครับ อันนี้ก็ปิดไว้นะครับ ปิดไว้เลยนะ confirm ไปก็ย้อนกลับไปนะครับ ให้เป็น disable เห็นไหมครับเนี่ย แค่นั้นเองนะครับ ครับ จากนั้นก็ ปิดเครื่องนะครับ ถอด micro เอส ดี card ไป copy ไฟล์ในคอมพิวเตอร์ หรือว่า พี ซี อะไรต่างก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้ ไป copy ไฟล์ได้เลยนะครับ ก็ถอดถอด memory ออกครับตัวนี้ เราจะไป copy ไฟล์ใส่ memory กันนะ ครับเมื่อ ท่านนะครับ เมื่อท่านคลิกลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ใต้ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ท่านก็จะเจอนี่ครับ โอ ที เอ สามสี่ เจอไฟล์นะครับ โอ ที เอ สามสี่ full เจ็ดสิบ ไมล์นะครับ ดี ศูนย์ ห้า บี หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เอ็น เอ นะครับ ก็ท่านก็ทำการคลิกดาวน์โหลดเลยครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ กดดาวน์โหลดเลยนะครับ นะก็ท่านก็เริ่มดาวน์โหลดเลยนะครับ ท่านก็ไปเปิดนะครับ ไปเปิดตรงที่ท่าน เก็บไว้นะครับ โฟลเดอร์ที่ท่านดาวน์โหลดเก็บไว้ตรงไหนก็ไปเปิดไฟล์ตรงนั้นนะครับ ก็ปิดตรงนี้ออกไปนะ นะครับ เมื่อเจอไฟล์ดาวน์โหลดตรงนี้ที่ดาวน์โหลดมานะครับ ให้คลิกขวาแล้วครับ เพื่อทำการแยกไฟล์ออกมานะ extract file นะครับ ก็ extract here เลยก็ extract นะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์คำว่า update นะครับ ก็จะมีนี่แหละครับ ก็จะมีไฟล์ย่อยข้างในนะ เราจะเอาโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ โฟลเดอร์อัปเดตเนี่ยไปวางไว้ใน micro เอส ดี card ที่เราถอดออกมาจากตัวกล้องนะครับ ทีนี้เราก็ นำ micro เอส ดี card ที่เราถอดมาจากกล้องเนี่ย อาจจะเสียบเข้าตัว card reader นะครับ หรืออะไรก็ได้ที่สามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นี้ได้นะครับ ผมจะ ตัวนี้ผมเสียบกับตัว card reader นะครับ ผมก็จะเสียบเข้าตรงช่อง ยู เอส บี นะ นะครับ อันนี้คือโฟลเดอร์ที่ปรากฏขึ้นมานะครับ ก็จะมี Event Normal Parking Photo อันนี้คือโฟลเดอร์ของ Micro เอส ดี card นะครับ ของตัวกล้องนะ อย่าไปลบ อย่าไปทำอะไรนะครับ ตรงนี้ เพราะไม่งั้นเวลาเสียบกล้องแล้วกล้องก็จะฟ้องให้ format อีกนะครับ เราก็ทำการนี้เลยครับ ตรง ที่เราแยกไฟล์ออกมาเมื่อกี้ครับ ที่ extract ไฟล์มา คลิกขวาครับ copy เลยนะ แล้วก็มาตัวของ micro เอส ดี card นะครับ ก็กดคลิกขวานะครับ ก็กด paste เลยนะครับ วางเลยนะ ทีนี้ก็จะมีโฟลเดอร์เพิ่มขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็จะเอาตัวถอดนะครับทำการถอด micro เอส ดี card จากคอมพิวเตอร์ไปเสียบเข้ากับตัวกล้อง เจ็ดสิบ mai นะครับ ปิดไป นะทำการถอดออกครับ ก็ eject เลย นะ ครับ เมื่อ copy ไฟล์เสร็จก็ นำ micro เอส ดี card นะครับ มาเสียบเข้ากับตัวกล้องเห็นไหมครับ เมื่อเราสั่นสะเทือนตัวกล้องก็จะไม่ทำงานนะ ถ้าเราปิด ปิดตัวสองฟังก์ชันนั้นออกไปนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้กล้องเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ไม่งั้นไฟล์ไฟล์อัปเดตที่เราจะนำมาแฟลชเนี่ยจะหายไปอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าเมื่ออัปเดตเสร็จเนี่ย ไฟล์โฟลเดอร์อัปเดตที่เรา Copy ลงไปใน micro เอส ดี card เนี่ยก็จะหายไปโดยอัตโนมัติ เราไม่ต้องไปลบอะไรนะครับ เราก็นำเข้าไปนะครับ เสียบคือเข้าไปในตัวกล้องเหมือนเดิมเลยนะ นะครับ ทีนี้นะครับ ก่อนจะเสียบเข้ากับตัว power bank นะครับ ให้กดปุ่มให้ให้กดสองปุ่มนี้ค้างนะครับ กดปุ่มขวาสุดนะครับ แล้วก็ ล่างสุดนะค้างไว้ นะครับ แล้วก็ เสียบ power bank นะครับ เมื่อเครื่องติดก็ปล่อยมือนะ เห็นไหมครับ ก็จะทำการอัปเดตรอ รออัปเดตจนเสร็จนะครับ เครื่องก็จะดับลงนะ เมื่อดับลงนะครับ ก็ทำการเปิดเครื่องโดยกดปุ่มยาวครั้งหนึ่ง นะครับ นะครับ นะเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาเสร็จก็ ไปดูนะครับ เข้าไปตั้งค่าว่าเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด หรือยังนะครับ ก็ไป about ล่างสุดเลย เห็นไหมครับ เป็นแล้วใช่ไหม หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว สองพันสิบเก้า เดือน สิบเอ็ด นะครับ เดือนนี้เดือนกันยายนวันที่ สิบสาม นะ ออกไป เดี๋ยวให้ Restore Restore Factory สักครั้งหนึ่งก่อนนะครับ มาตรงนี้นะ นี่ครับ Restore ก่อน Confirm ไปนะครับ เมื่ออัปเดตเสร็จก็ต้อง Restore หน่อยนะครับ เรียกคืนค่าโรงงานนะครับ ตัวกล้องก็จะเปิดค่า เปิดกล้องขึ้นมานะ นะครับ ก็เหมือนเดิมแรกครับ เหมือนเรา เหมือนเราอะไรล่ะ เหมือนเราเปิดเครื่องใช้งานแรกเลยนะ ก็เป็นมีไกด์นะครับ ก็ตั้งอันนี้ก็ค่อย อ่ะ บอกเป็น สองจุดเก้า ก่อน ค่อยไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ซิงค์วันที่เอานะครับ ดูเมนูนะ อันนี้เมนูลึกๆนี่น่าจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ตั้งค่าเอานะ คิดว่านะครับ งั้นเชื่อมต่อ Wi-Fi เลยนะครับ นี่ผมจะเชื่อมต่อ Wi-Fi กับมือถือนะครับ เปิด Wi-Fi on นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราอัปเดตเฟิร์มแวร์แบบแฟลชรหัส Wi-Fi เปลี่ยนไปนะครับ อันนี้สามารถเปลี่ยนได้ รหัส Wi-Fi อาจจะเป็นแบบที่เขาแฟลชมาจากเครื่องเขานะครับ นะครับ ก็เนี่ยเจอแล้วนะครับ ก็ใส่รหัสตามที่เห็นนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนรหัสได้ทีหลังอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นรู้ไปแล้วก็จะไปใช้งาน ใช้งานไม่ได้แล้ว เพราะว่าต้องกด confirm ปุ่มที่ตัวกล้องอยู่แล้วนะครับ มันอยู่ในรถเราเราไม่มีใครไปกดได้นอกจากตัวเราใช่ไหมนะครับ เราต้องการเชื่อมต่อไป ก็ไปเข้าแอปนะครับ เข้าแอปก็ อันนี้คนละตัวนะครับ กดลงไป ต้องเพิ่ม ต้องทำการเพิ่มอุปกรณ์ใหม่นะครับ เพราะตัวนั้นเป็นตัวก่อนหน้านะ ต้องเพิ่มตัวนี้นะครับ
Tap the confirm button to authorize.
นะครับ เราต้องกดปุ่ม confirm ที่ปุ่มนี้แล้วนะครับ ไม่มีใครกดได้เพราะว่าอยู่ในหน้ารถเรา เพราะนั้นไม่ต้องห่วงรหัส Wi-Fi ก็เปลี่ยนได้อยู่แล้วนะครับ นะครับ ก็เข้ามาเหมือนจริงใช่ไหมครับ เนี่ยกล้องเหมือนจริง นะ นี่ก็ไปกดนี่นะครับ เมนู รูปไข่ปลาข้างบนสามขีดนะ ก็ดูดูว่ามีมีไหมมีเมนูเหมือนตัวนี้ไหมเหมือนตัว global นี้ไหมนะครับ ตัว global นี้ อัปเดตเฟิร์มแวร์แบบ โอ ที เอ ได้นะครับ ส่วนตัวนี้อัปเดตแบบแฟลชเอาก็คือต้องถอด micro เอส ดี card ไป copy ไฟล์อัปเดตเอานะ ก็มีสารคอร์ดอะไรปึ๊บปึ๊บนะครับ sync วันที่ก่อนเพราะว่าเรา restore ไปเมื่อกี้นะครับ sync วันที่เวลาเดือนปีให้ให้ตรงกันก่อนนะ Voice Control do Speaker do View เห็นไหมครับ ก็จะมีคำว่าโลโก้ watermark ขึ้นแล้ว แต่ก่อนไม่มีนะครับนะตัวนี้ก็ยังไม่มีแต่ก่อน ตอนนี้อัปเดตเป็น firmware เนี่ยดูดูเอาเบาก็ได้ ปึ๊บนะครับ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด เอ็น เอ แล้วนะครับเวอร์ล่าสุดแล้วนะ ตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชัน on ใช่ไหมครับ ก็ตั้งตามนี้ นี่เป็นค่าตั้งค่า default อยู่ ทีนี้เราก็ตกแต่งเอาครับอยากตั้งค่าอะไรก็ตั้งค่านะ นี่ผมก็จะตั้งค่าไว้เลยคือ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเชื่อมต่อตัว จี พี เอส ที่รถอยู่นะ เดี๋ยวไป calibrate อีกทีหนึ่ง นะครับเนี่ยเวลาก็เวลาบันทึกดูเวลาบันทึกก็ตั้งได้แล้วหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีนะครับ ใช้ได้เลย นะ อันนี้สำหรับผู้ที่ซื้อเครื่อง ตั้งแต่ต้นปีนะครับก่อนก่อนเป็นตัว global นะครับ ก็สามารถแฟลชตามวิธีของผมได้นะครับ ครับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ตัว เจ็ดสิบ mai Smart Dashcam Pro นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืม ท่านผู้ชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ